สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ วันนี้ก็ได้มานะครับ เอานะครับ อาหารกับน้องนะครับ น้องน้ำมนต์วันนี้น้องน้ำมนต์แจกนะครับ ให้ย่านะครับ เชือกละ
ดีใจนะ
ห้าสิบมัดนะครับ
จากพี่อ้อมนะ
จากเอฟ ซี น้องน้ำมนต์นะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างมากครับ
เดี๋ยวหนูไปยืนอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่า
พันแก้วก็จะเป็นเชือกละสามถุงนะครับ น้ำมนต์ให้นะครับ
เอาวันนี้ก็มาถอยเอาหยาเลยรถไถคันแรกก็มาเอาเลย
เออ
เอามันก็สิ
นะครับบุญเพิ่มก็จะไปแล้วนะครับ บุญเพิ่ม วันนี้บุญเพิ่มแห่อยู่ที่บ้าน น้องเดินแม่ควานก็จะมาเอาไว้รอนะครับ
เอารถมาใส่ละแม่นเอารถไปใส่ก่อนนะแม่โอ้ย
หาที่มัดสิพี่นาง
เออหาที่มัดเอาไปยายบุญมีมเด้อ
ให้บุญมี
ยายมียายตุ่มไปใส่บัว
รถพระจะโดดทะเลเนาะไปยืมรถอันนี้มาก่อนนะหญ้าสวยๆ
มีรถซาเล้งส่วนตัวพร้อมแมนบัตรตลาดพวกมีอยู่แล้วหรอแม่รถซาเล้งส่วนตัว
<laughs>
เรามีรถซาเล้งพร้อมนะคะนี่
มีอยู่แล้วแม่ นี่นะคะขอบคุณแม่เจเจขอบคุณพี่อ้อม
อันนี้แม่พี่เอาโอ้แม่แม่แม่พี่เอา
นะคะ
คุณเพิ่มนะคะคุณเพิ่มห้าสิบมัด
ได้พังสมมันออกมาเอา
ฮะ
แต่ข้างสมบอกเลยเด้อ
นี่พันสมนี่มาแล้วนี่
จะจะได้โยนไปพร้อมกันเลยสินะขอบคุณแม่สุวรรณา
ของโพทองอ่ะได้สามถุง
เนี่ย
เออเพราะว่าข่อยในเป็นเชือกเดียวแหม
เอาสันนึกก็บ่บอกเลยเนาะยาย
เต้นกันตอนเช้าตื่นเต้นกันเลยนะคะตอนเช้า
แล้วช่วงนี้ยัง
มียาให้น้องช้างโอ้เต็มซาเล้งเลยค่ะเนี่ย
ได้แล้วคุณดู
เจ้าก็บ่บอกเลย
เต็มสลิงนะครับ
วันนี้หญ้าสวยมากนะคะวันนี้
เออ
ใหญ่ใบยาวดีนะคะวันนี้หญ้างาม
ไหม
อย่างงาม
มาก
ปึ๊บ
แต่หน่อย
อาหารที่มาเต็มซาเล้งรู้จะเอาไปลงสู่ชุมชนช่องเจ้า
ผมว่าจะไปบ่หมดดอกเนี่ยซาเล้งน้อย
มือที่สามพอดี
เอาออก
มือที่สามกินเมดพอดีมันบ่เหลือแห้ง
ครบแล้วติ
หาสี่มือหามือกินบ่ได้
ครบแล้วบ่
แล้ว
ครบแล้วนะครับ
ขอบคุณแม่เจเจขอบคุณพี่อ้อมค่ะนะคะ
คุณกับแม่เจเนี่ยขอบคุณค่ะ
ไปเอารถสลิงมาก่อนนะ
มีรถซาเล้งพร้อม
<laughs> รถซาเล้งนะครับ แต่ละคัน
ห้าสิบคือกันปู
จักเชือกก็ไม่คนนุ่น สิบสี่เตะ สิบสี่เชือกนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ นะครับ เอฟ ซี น้องน้ำมนต์นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ได้เมื่อละละ
หญ้าสวยๆนะหญ้าสวยมากครับ
น้ำมนต์เรื่องมากกว่าเพื่อน แม่เจ๊เจ น้ำมนต์เรื่องมากกว่าเพื่อนเลยนี่ตอนนี้
ฟังดอกคูณนะครับ
เออเมียจม <laughs> พี่อ้อมถูกใจ แต่พังสมบอกให้ได้จะได้ลงให้เพื่อนแน่ ให้เพื่อนขอบคุณแน่
อย่างงามเลยครับ
เพื่อนออกมาไปให้ลงมองเดียวกัน น้ำมนต์บัด